สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแนะนำวิธีการวัดไดโอดโดยใช้ดิจิตอลมิเตอร์ให้ดูนะครับว่า ไดโอดที่ดีหรือไดโอดเสียนั้นนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับไดโอดนะครับก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำจากสารกึ่งตัวนำ P และ N นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วย 2 ขั้วคือแอโนดและก็แคโทดแอโนดก็จะใช้ตัว A นะครับเป็นสัญลักษณ์ส่วนแคโทดก็จะใช้ตัว K ส่วนรูปนี้นะครับก็เป็นไดโอดที่ใช้ในอุตสาหกรรม ซึ่งก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ สำหรับการทำงานของไดโอดนะครับก็จะคล้ายคลึงกับเช็ควาล์วที่ใช้ในระบบของไหลนะครับหรือเช็ควาล์วที่ใช้ในระบบนิวเมติกไฮดรอลิกนะครับซึ่งก็จะยอมให้กระแสไหลได้ในทิศทางเดียวนะครับ สำหรับรูปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของเช็ควาล์วที่ใช้ในระบบของไหลนะครับ ก็คือจะยอมให้ของไหลไหลได้ในทิศทางเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจากรูปนะครับ องค์ประกอบข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกบอลนะครับ เมื่อมีแรงดันนะครับ หรือ pressure มาดันตรงนี้นะครับ จนกระทั่งชนะแรงสปริงนะครับ ลูกบอลก็จะเปิดวาล์วและก็จะยอมให้ ของไหลไหลตามนี้นะครับ ตามลูกศรนี่นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามี pressure มาดันตรงนี้นะครับ pressure ก็จะไปดันลูกบอลทำให้ลูกบอลเนี่ยปิด กั้นทางเดินของของไหลนะครับ หรือปิดกั้นทางเดินของ น้ำนะครับ น้ำก็จะไหลไม่ได้นะครับ สำหรับไดโอดก็เช่นกันนะครับ ไดโอดจะทำงานได้จะยอมให้กระแสไหลได้นะครับ ก็ต่อเมื่อ ไดโอดได้รับการ forward bias นะครับสำหรับการ forward bias นะครับ ก็คือไดโอดได้รับไฟที่เป็นบวกทางด้านแอโนดนะครับ หรือทางด้านขั้ว A นะครับ แล้วก็ได้รับไฟลบ นะครับ ที่ขั้วแคโทดหรือขั้ว K นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันนะครับ ถ้ามีการสลับขั้วนะครับ ถ้าได้รับไฟบวกทางด้านนี้นะครับ และไฟลบอยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น reverse bias ไดโอดก็จะไม่ทำงานและก็ไม่ยอมให้ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ สำหรับรูปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของวงจรไดโอดกรณีที่ได้รับการ reverse bias นะครับ หรือได้รับการ bias กลับ ก็คือที่ขั้วแอโนดนะครับ ก็จะได้รับไฟลบนะครับ ส่วนที่ขั้วแคโทดก็จะได้รับไฟบวกนะครับ ซึ่งไดโอดก็จะเปรียบเสมือนสวิตช์ที่เปิดวงจรนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็เปรียบเทียบกับ check valve นะครับก็เปรียบเสมือน check valve ได้รับแรงดันที่ผิดทิศทางนะครับได้รับแรงดันในทิศทางที่ตรงกันข้ามนะครับก็คือเมื่อได้รับแรงดัน มาในทางนี้นะครับ ก็จะทำให้แรงดันตรงนี้นะครับไปดันลูกบอลแล้วก็ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่มาปิด ทางเดินของของไหลนะครับ ซึ่งน้ำหรือของของไหลก็จะไหลไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับไดโอดนะครับกรณีที่ได้รับ reverse bias นะครับ ก็จะไม่มีกระแสไหลในวงจร สำหรับรูปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของวงจรไดโอดกรณีที่ได้รับการ forward bias นะครับหรือได้รับการ bias ตรงนะครับก็คือที่ขั้ว A นะครับหรือขั้วแอนโนดก็จะได้รับไฟบวก ส่วนที่ขั้ว K นะครับขั้วแคโทดก็จะได้รับไฟลบนะครับ การทำงานของไดโอดตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนสวิตช์ที่ปิดวงจรนะครับ และถ้าเปรียบเทียบกับ check valve นะครับ ก็จะเป็นลักษณะดังนี้ซึ่ง check valve จะได้รับแรงดันในทิศทางนี้นะครับ ซึ่งก็จะดันลูกบอลนะครับให้ชนะแรงสปริงแล้วก็ทำการเปิดวาล์วให้น้ำไหลได้ สำหรับกรณีของไดโอดก็เช่นกันนะครับเมื่อได้รับการ forward bias หรือ bias ตรงนะครับก็จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนสวิตช์ที่ทำการปิดวงจรนะครับแล้วก็ยอมให้กระแสไหลนะครับ เมื่อมีกระแสไหลนะครับหลอดไฟตรงนี้ก็สว่าง สำหรับรูปนี้นะครับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถหาดูได้จาก Google นะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบระหว่างไดโอดกับ check valve ที่ใช้ในระบบไฮดรอลิก นะครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ค่อนข้างดีมากที่ใช้แสดงการทำงานของไดโอดนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานของไดโอดนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับเราจะเห็นมากในวงจรเรียงกระแสนะครับหรือวงจร bridge rectifier นะครับซึ่งทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ
อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างไดโอดชนิดต่างๆนะครับที่แอดมินมีอยู่นะครับก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดมินก็จะใช้ดิจิตอลมิเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นมิเตอร์ฟุก87นะครับ วัดให้ดูนะครับว่า ตัวไหน ดีหรือเสียนะครับหรือตัวไหนมีสภาพเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับการใช้มิเตอร์นะครับก็ให้ใช้โพบนะครับสีแดงเสียบที่จุดนี้นะครับ จุดที่มีเครื่องหมายอุณหภูมิแรงดัน เครื่องหมายโอห์มแล้วก็เครื่องหมายไดโอด นะครับสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับส่วนสีดำนะครับก็ เสียบที่ common นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือก ไปที่นี่นะครับ เลือกไปที่สัญลักษณ์ของไดโอดตัวนี้นะครับ สำหรับรูปโฉมโนมพรรณของไดโอดที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีแถบสีเงินนะครับ ซึ่งแถบสีเงินตรงนี้นะครับ ก็เป็นขั้วแคโทดนะครับ หรือขั้วลบ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วแอนโนดนะครับ หรือเป็นขั้วบวกนะครับ ก็คือเป็น A นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น K นะ สำหรับวิธีการวัดด้วยดิจิตอลมิเตอร์นะครับ เราก็ เอาขั้วบวกนะครับ หรือสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือสีแดงนะครับ ต่อเข้ากับขั้ว บวกนะครับ หรือขั้วแอนโนดนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ หรือสีเขียวตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อเข้ากับ จับเข้ากับขั้วแคโทดนะครับ ซึ่งการต่อในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการต่อแบบ forward bias นะครับ หรือการต่อ bias ตรงนะครับ ซึ่งค่าที่วัดได้ ทั่วๆไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ 0.6 0.7 โวลต์ DC นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราทำการกลับขั้วนะครับ หรือทำการ reverse bias นะครับ โดยการป้อนไฟบวกเข้าตรงแถบสีเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ป้อนไฟลบเข้าที่ด้านนี้นะครับ ด้าน แอนโนดนี่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามิเตอร์อ่านค่าได้ OL นะครับ ซึ่งค่าความต้านทานจะสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าไดโอดมีลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่าไดโอดนี้ยังดีอยู่นะครับ โอเคครับ ถัดไปเรามาดูตัวนี้นะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ผมเอาไฟบวกนะครับ หรือสายสีแดงนะครับ จับเข้าที่ด้านนี้นะครับ แล้วก็เอาสายสีดำนะครับ หรือไฟลบจับเข้าที่ด้านนี้นะครับ เราก็เห็นว่ามิเตอร์โชว์เสียงปี๊บตลอดนะครับ แล้วก็โชว์แรงดันต่ำมาก 0.002 โวลต์นะครับ ถ้าลองสลับดูนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แสดงค่าเหมือนกันนะครับ แสดงเสียงปี๊บต่อเนื่องนะครับ แล้วก็โชว์ค่าต่ำๆนะครับ ซึ่งอาการลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่าไดโอดเนี่ย short circuit แล้วนะครับ short circuit ไดโอดเสียนะครับ ทีนี้เราลอง confirm นะครับ ลองวัดค่าความต้านทานดูนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ถ้าต่อในลักษณะนี้นะครับ reverse bias นะครับ ค่าความต้านทานจะต้องสูง แต่ตรงนี้ขึ้นแค่ 2.2 โอห์มนะครับ หรือในทางกลับกันถ้าผมสลับนะครับ ก็จะ อ่านค่าได้เท่าเดิมนะครับ 2.2 โอห์มนะครับ แสดงว่าไดโอด short circuit แล้วนะครับ ทีนี้ลองเปรียบเทียบนะครับ ลองเปรียบเทียบกับตัวที่ดี นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ดีนะครับ ค่าความต้านทานจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น forward bias นะครับ ค่าความต้านทานก็จะเป็น 466 K โอห์มนะครับ แต่ถ้าเป็น reverse นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าความต้านทานก็จะเป็น OL นะครับ ค่าความต้านทานจะสูงมากนะครับ จนกระทั่งมิเตอร์ไม่สามารถอ่านได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปนะครับ forward bias นะครับ มีทิศทางที่ดี 0.6568 นะครับ ส่วน reverse นะครับ จะเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ขึ้นค่าต่ำมากนะครับ แล้วก็โชว์เสียงต่อเนื่องนะครับ แสดงว่าเสียแล้วนะครับ อาการเดียวกับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการ short circuit นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูกรณีของ power diode นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเป็น stud เป็นหัวน็อตลักษณะนี้นะครับ วิธีการสังเกตนะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ ก็ให้ดูสัญลักษณ์ประกอบนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ เพราะฉะนั้นขั้วนี้เป็นขั้วแอนโนดนะครับ ขั้วบวกหรือขั้ว A ขั้วนี้ก็จะเป็นแคโทดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาวัดนะครับ เราก็ต้อง นะเอา ไฟบวกหรือสีแดงจับที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วัด ค่าที่ขึ้นนะครับ ก็ต่ำมากนะครับ 0.003 นะครับ ส่วนโอห์มนะครับ ก็ 2.5 โอห์มนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองสลับนะครับ มีเสียงปี๊บต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็น่าจะเดาได้นะครับว่าเสีย ทีนี้เราลองสลับนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ short circuit แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ให้สังเกตที่สัญลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวก เสร็จแล้วด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วลบ ก็มีค่าเท่ากับ 0.02 นะครับ 0.002 โวลต์นะครับ โอเคครับ อาการแบบนี้ก็ ฟันธงได้นะครับ ค่าต่ำๆแล้วก็มีปี๊บต่อเนื่องลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นการ short circuit นะครับ เสียแล้วนะครับ ส่วน 3 ตัวที่เห็นนี่นะครับ ก็จะเป็น bridge rectifier นะครับ ซึ่งข้างในจะมีไดโอด 4 ตัวนะครับ ส่วนวิธีการเช็คนะครับ แอดมินขอเก็บไว้ในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น power diode ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งแอดมินถอดมาจากแผงควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็นแผงควบคุม DC มอเตอร์เป็น ชุดที่จ่ายกระแสฟิวส์ให้กับ DC มอเตอร์นะครับ เริ่มต้นแอดมินก็จะทำการเช็คแบบ forward bias นะครับ ก็ เอาไฟ สีดำนะครับ common จับที่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ลองวัดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าวัดแรงดันได้ 0.412 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน จากนั้นนะครับแอดมินก็จะ เช็ค นะครับสลับสายเช็คแบบ forward bias นะครับ ก็จะเห็นว่ามิเตอร์ขึ้นสัญลักษณ์ OL นะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจากเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งไดโอดดีแล้วก็ไดโอดเสียนะครับ กลุ่มของไดโอดดีนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กลุ่มนี้ยังดีอยู่นะครับ ส่วนกลุ่มของไดโอดเสียนะครับ หรือ bad diode นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ซึ่ง อาการเสียแต่ละตัวก็เป็น short circuit นะครับ เป็นการเสียแบบ short circuit หรือลัดวงจรนะครับ ส่วน อาการเสียอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบ Open Circuit นะครับ หรือไดโอดขาดนะครับ ก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูในที่นี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นไดโอดขาดเนี่ยนะครับ ค่าความต้านทานก็จะสูงทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะวัดแบบไหนนะครับ จะ forward หรือ reverse นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือท่านที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับ แอดมินก็ฝากช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ และสำหรับ FC เก่าก็เช่นกันนะครับ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์วนไปนะครับ และอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่านะครับแอดมินก็รบกวนช่วยกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในตอนถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ